Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
Gotta keep the flame on.
อัปเดตรถเข้าใหม่นะครับจากทางร้าน Mega Moto นะครับคุณผู้ชมครับมีคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ย ถามหารถยนต์คลาสสิกกันเข้ามาเยอะมากเมื่อกี้คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะเห็นตอนต้นไปแล้วนะเมื่อกี้อาจจะเห็นเจ้าดัสสันแฟร์เลดี้240 Z ไปแล้วแต่คันนั้นยังไม่ได้เปิดราคาคันนี้ที่ผมจะให้คุณผู้ชมเห็นก็ยังไม่ได้เปิดราคาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลย นี่ ตัวนี้ก็คือเจ้าหมาป่านะพี่เบนซ์
อ่ะสวยไหม
Mustang ปี 1965
ใช่ครับคันนี้โอ้โห
โอ้โห
คือต้องบอกว่า คือเราจัดมาให้แล้วหลาย ๆ คนถามว่าเราเล่นแค่รถแบบว่าพื้นฐานพื้นฐานเหรอไม่ใช่นะจริงๆแล้วเราเล่นรถลึกๆแรงๆเราก็มีจัดมาให้แล้วแบบว่าเบาตัว
ใช่ จริงๆปกติก็เล่นกันเองอยู่แล้วด้วย
ใช่ฮะ
ยิ่งลึกยิ่งแรง
คือจัดมาให้แบบเบาตัวเลยไม่ได้จัดมาคันเดียวนะคือจัดมาหลายคันเดี๋ยวจะทยอยเข้ามาแล้ว
ใช่ ก็คุณผู้ชมหลายๆคนถ้าเกิดเป็นเพื่อนใน Facebook ก็จะเห็นอยู่
อ่า
ว่ามันมีเข้ามาหลายคันเหมือนกัน
ครับ ใช่
แต่วันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นสภาพสดๆก่อนของเจ้า
อ่าของคันนี้ มาสแตง
Mustang ปี 65
ครับผม
โอ้โหเพิ่งได้มาเมื่อคืนนะคุณผู้ชม
อ่ะคันนี้บอกเลยจริงๆนะดูตัวถังในสวยไหมผมบอกเลยนะเส้นสันของเขาสวยมากอันนี้คุณผู้ชมยังไม่ต้องงงนะว่าเราไปทำอะไรกับมันนะอันนี้ผมดึงโป่งไว้
ใช่
ทั้งโป่งหน้าและหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำสีใหม่
ถามว่าทำไมต้องดึงโป่งคุณผู้ชมดูล้อนะนี่ล้อสั่งจากอเมริกานะ
ครับ ครับ ใช่
โอ้โห
เป็นล้อนอกมาเลย
คืออยากให้มันสวยและเท่
จะให้มันอมหน่อย
ใช่ซึ่งคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ขายวันสองวันนี้หรอก
ครับ ยัง
ก็คือจะต้องทำสีให้สวยและออกมาเนี้ยบ
ให้เรียบร้อย ใช่
นะครับ
ฮะ
ตรงนี้ก็ยังไม่สวยนี่เห็นไหมคุณผู้ชม ตรงนี้เราจะจัดการชุบโครเมียมให้ทั้งหมด
ใช่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโครเมียมทั้งหน้าและหลังเลยกันชนนะฮะ
ใช่โอ้โห
อันนี้ก็ให้ดูแบบสดๆกันเลยนะฮะว่าเราเอามา ว่าเราจะทำอะไรเพิ่มบ้าง
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าราคาตอนนี้เนี่ยไปเช็คก่อนแนะนำให้เช็คก่อนว่าราคาเขาขายอยู่เท่าไหร่
ไปเช็คก่อน ใช่
3 ล้านมี4 ล้านมี
ใช่ใช่
นะครับแล้วแต่สภาพหรือความพอใจที่ซื้อขายกัน
ใช่ฮะ
ดูสิเจ้าคันนี้
แล้วก็อยากให้เห็นตรงนี้อยากให้ดูตรงนี้เลยจริงๆ หลายๆคนบอกอะไรไหมรถเก่าหัวพี่จัดทรงมาโป๊หนาแน่นอนคุณดูสิโป๊นี่หนาหรือบางคุณดูเอา
ดูสิ
บางนะไม่หนานะคุณไม่หนานะผมให้ดูเลยนะฮะ
เห็นกันชัดๆเลย
เห็นชัดๆเลยว่าสีโป๊คันนี้บางๆนะรถบางๆตัวถังสวยๆบางๆแบบนี้นะ
ก่อนจะหล่อมันเป็นยังไงใช่ไหมพี่เบน
ดู ใช่ฮะแล้วจะให้ดูนี่คุณเห็นไหมไอ้พวกนี่นะคือแม่งแบบหายากมาก หายากมากพวกอ c เซสซอรี่พวกนี้ไอ้คิ้วเขาทุกอย่างในกระจกเนี่ยโครเมียมเนี่ยนะคุณผู้ชมนะโอ้โห
นี่ส่องให้ดูภายในเล็กน้อย
จริงๆ ซื้อรถมาถ้าไม่ครบนะตายแค่หานี่ก็ตายแล้วบอกเลยตายแน่นอน
ใช่ เพราะตอนนี้เราก็มีอยู่อีกคันหนึ่งที่จอดอยู่
ใช่
ตอนนี้ก็หากันตายเหมือนกัน
หากันตายอันนั้นทำสีเสร็จแล้วก็หากันตายอยู่นี่
ใช่ ใช่นะฮะ
สีเสร็จแล้ว
นี่บั้นท้าย
ใช่ฮะอันนี้มาท่อคู่ด้วยโอ้โห เล้าแน่นอน
สำหรับใครที่ชอบสาย American Muscle car นะ
ใช่ฮะ
ห้ามพลาด เพราะจริงๆผมตัวผมเองเนี่ยก็เล่น muscle car อยู่
ครับ
นะฮะ มันหล่อจริงๆใช่
สวยฮะมิติรถเขาสวยมากใช่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภายในหน่อย
ข้างนอกเขียวไม่พอ
ภายในก็ต้อง
เขียว
เขียวดูสิ
ใช่ไง
ยันขอบประตู
ใช่ครับผม
ยันเบาะ
คือ อย่างที่เราบอกนะฮะจริงๆแล้วอ c เซสซอรี่อะไรต่างๆนะฮะจริงๆผมเน้นให้มันครบเลยนะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
scuff plate หรืออะไรคุณดูนะ ทุกอย่างนะพี่ก๊อฟเราให้ดูทางซ้ายก่อนไหนนะมือเปิดทุกอย่างมือหมุนกระจกทุกอย่างคิ้วต้องครบนะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอีกว่าโลโก้เนี่ยเบิกมาใหม่แล้วนะ
ต้องครบ ใช่
อยู่ท้ายรถเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่มีปัญหาอยู่ว่าตอนนี้มันเปิดไม่ได้ท้ายรถเนี่ย
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
โอ้โหอยากให้คุณผู้ชมเห็นหลายแสนนะที่เบิกมา
ใช่ฮะ
ส่วนตรงนี้พื้นเป็นยังไงพี่เบนซ์
เดี๋ยวปูพรมให้เดี๋ยวผมเก็บงานใช่ปูพรมให้หมดอันนี้ให้ดูแบบสดๆเลยนะคุณผู้ชม
นี่ให้ดูสดๆนะ ใช่นี่คือสดๆนะ
ไม่มีผุ
ไม่มีผุนะ
ดูเลยไม่มีผุ
นี่อันนี้คราบเฉยๆนะใบไม้นะไม่ใช่คุณผู้ชมว่าผุไหมไม่ใช่นะ
ไม่มีผุไม่มีผุไม่มีผุครับรถไม่มีผุอยู่แล้วครับคันนี้ตัวถังดีตัวถังสวยนะฮะเดิมบางนะคุณดูนี่แดชบอร์ดข้างหน้าคอนโซลดูพวงมาลัยเขาดิโอ้โหเป็นไง
โอ้โห
ตู้แอร์ดิโอ้โหวินเทจสุดๆ
และบอกคุณผู้ชมด้วยว่าพวงมาลัยนี่คือโลโก้เดิมๆแต่ก็มีของใหม่เปลี่ยนให้ ครบนะครับ
ใช่ครับ
นี่ แดชบอร์ด โอ้โห จะหล่อไปไหน
เปรี้ยวไหม
แอร์มีนะเย็นฉ่ำ
ใช่ไอเย็นด้วยไอเย็น
ใช่นะฮะ
เปรี้ยวเลย
คันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนและเป็นเครื่องอีเวนต์เปิดหน่อย
ใช่ครับ เครื่องยนต์
ไม่เดิม
เครื่องยนต์นะครับคุณผู้ชม
เป็นเครื่อง 1J 1J หรือ 2J ไม่แน่ใจ
เป็น 1J
1J
1J ฮะคุณดูเครื่องดิ กิฟมา
ห้องเครื่อง
อ่า
งามๆ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปวาง
อ่า
V8
อ่า
ก็วางได้
ครับใช่
เครื่องก็แล้วแต่ราคา
ครับ
คุยกัน
อืม
จะสั่งผ่านทางผมก็ได้ถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีถูกต้องทุกอย่าง
ใช่ฮะ ใช่เพราะเรานำเข้ามาด้วยจากสิงคโปร์
ใช่
เครื่องพวกนี้นะ
รถคุณทุกคันจะต้องโอนขนส่งได้
V8 V10 V12 มีหมด
ได้หมด
ได้ฮะแต่อันนี้ให้ดูก่อนเลยว่าอันนี้เป็นเครื่อง
นะฮะแต่ตอนนี้
J
ใช่
แล้วไม่ใช่ขับไม่ดีนะขับดีมาก
ไม่เชื่อ
คือเดี๋ยวไปลองซิ่งกันนะ
ไม่เชื่อ
จริงๆขับดีมากนะคันนี้นะเครื่องของเขานะวางมานิ่งๆเลยนะแล้วก็คุณดูเจ้าของเก่าเขาดิเขาทำเนี่ยเขาก็ทำถึงนะเครื่องทุกอย่างเป็นไงทุกอย่างของเขาชุบโครเมียมพ่นสี powder coat ทุกอย่างอย่างดีนะคุณดูสายเสยเขาเปลี่ยนนะฮะโอ้โหเป็นไงสวยนะ
โอ้โห
ทุกอย่างคือเรียกว่าครบเลยคันนี้ฮะหม้อน้ำเห็นป่ะมีเนียมใหญ่ๆโหระบายความร้อนได้สบายๆ
ชอบอ่ะ
ใช่
ไม่ขายได้ไหม
ถึงแน่นอน <laughs> มันแน่นอนคันนี้
<laughs> เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปนั่งรถเล่นกันนะฮะ คุณผู้ชมอาจจะถามว่าแล้วราคาล่ะ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราให้เห็นสภาพสดๆยังไม่ได้เปิดราคานะครับ
ใช่ฮะ ครับ
ไม่มีละครับหลักแสน <laughs> บอกก่อน
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีนะครับไม่มี
ไม่มีแน่นอน
คือคุณผู้ชมจำภาพนี้เอาไว้ให้ดี
อ่า
จำภาพตรงนี้ไว้ให้ดีแล้วเดี๋ยวดูตอนเสร็จกัน
ครับ ใช่ฮะ
นี่ โอ้โห คือเขาทำมาแล้วประมาณหนึ่งนะผมบอกเลยมันจะ
ใช่ใช่
90% อยู่แล้ว
ทำมาประมาณนึงแล้วฮะใช่ครับ
เหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับผมให้ระยะเวลาน่าจะไม่เกิน 2 เดือน
อ๋อไม่เกินแน่นอนใช่
นะ ใช่ ไม่เกิน2 เดือนได้ขายแน่นอนนะครับคุณผู้ชม
อย่างแรกเลยคือบอกเลยว่าแอร์เย็นมาก
แอร์เย็นอยู่แล้ว
แอร์เย็นมาก
เพราะว่าหัวใจ
หัวใจเจ
เจ
แอร์เย็นมากใช่
หัวใจเจเย็นอยู่แล้วใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลย
ใช่ฮะ
นะครับ
เครื่องแรงนะ
ได้
ที่เหยียบออกตัวนะหูยโดดออกโดดออก
และเป็นรถพวงมาลัยซ้ายแท้
ใช่ฮะ
เล่นอเมริกันถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะเขาอาจจะชอบพวงขวา แต่อย่างรถผมเองที่ผมเล่นไม่ว่าอเมริกันหรือโฟล์กเต่าที่เป็นของผมรถผมจะต้องขับซ้ายหมด
อ่า เท่านั้นเลยของพี่ก๊อฟ
ใช่ <laughs> โอ้โหได้เหรอพี่เบน
ได้ดิ แรงนะ คืออารมณ์ได้เลยอ่ะ แล้วรถเขาขับดีนะคือเขาไม่มีเรียกอะไรว่ามันไม่ฉกมันไม่ฉก
ใช่
นะเซ็ตมาดีมันไม่ฉก
ไม่ชก ช่วงล่างก็อาจจะมีเด้งๆหน่อย
อ่าใช่ฮะ
นะครับตามสไตล์รถแต่ง ไปต่อไม่ลำบากแน่นอน
สวยนะเอ้ย
และก็รถพวกนี้อย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไว้นะครับเก็บเอาไว้มีแต่ราคาขึ้นไม่มีร่วง
ขึ้นแน่นอนใช่ฮะเพราะนับวันเนี้ยคือนับวันมันหาไม่ได้อยู่แล้วรถพวกนี้นะฮะคนมันเล่นคือคนเล่นเยอะมากจำนวนตัวรถนี่ค่อนข้างเรียกว่าน้อยมากๆนะ
ใช่
ถ้าเทียบกับรถแบรนด์อื่นหรือรุ่นอื่นนะน้อยมากๆครับ Mustang ปี65 67เนี่ยเก็บไว้เถอะบอกเลยโอ้ราคาดีด
ดีดมาก
ดีดง่ายฮะ
นะครับ3 ล้านมี4 ล้านมี5 ล้านยังมี
คุณดูเครื่องเขาวิ่งดิ ท่อเสียงท่อนี่เล้ามากเลย
ใช่
โอ้ขับดีนะก็คือเครื่องเนี่ยไม่ต้องห่วงอ่ะเครื่องเจคือถามว่าดียังไงนะผมบอกเลยว่าคือคุณไปที่ไหนเขาก็ซ่อมได้
ใช่
ซ่อมได้ทุกที่เพราะว่าเครื่องเจเป็นเครื่องพื้นฐานหลักของเครื่องยนต์อยู่แล้วที่ทุกอู่จะต้องซ่อมเป็น
อ่า
ฮะแล้วก็เครื่องเกียร์เนี่ยคือคุณสบายใจได้เลยเกียร์ดีเครื่องดี
มันก็อาจจะมีแต่หลายๆคนเขาก็ไม่ชอบเจก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่เป็นไร
ก็มีฮะ
ใช่
คือบางคนต้องบอกว่าบางคนเขาก็เล่นเครื่องเดิมเดิมแบบเดิมจ๋าๆเลยแต่ถามว่าเครื่องเดิมอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเอาส่วนตัวนะผมก็ชอบนะถ้าเล่นรถแล้วเล่นเครื่องเดิมแต่ว่า
อ่า
คุณเอาไปขับชีวิตประจำวันอ่ะมันค่อนข้างเหนื่อยต้องบอกตรงๆเลยเหนื่อยมากอย่างผมขับไปเชียงใหม่เชียงรายด้วยเครื่องเดิมนะรถคลาสสิกนะต้องยอมรับเลยว่าเหนื่อย
ใช่
เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> ผมบอกเลยนะ <laughs> ผมมี
และ อ่า
คาเมโลอยู่
อ่า
SS ตัวแรก Limited Transformer
อ่า
ถ้าเกิดใครที่เป็นเฟซเป็นเพื่อนในเฟซจะเห็นอยู่
อืม
2 อาทิตย์ออกวันหนึ่ง
อืม
ขับดีมาก
อ่า
แต่ก็ต้องทำใจยอมรับว่า
ครับ
แดกมาก
อ่าใช่
ต้องยอมรับได้
ใช่ฮะแล้วคือต้องบอกว่าคือบางคนเล่นเล่นรถเดิมๆเครื่องเดิมๆจริงๆอ่ะบางทีมัน ในส่วนตัวนะมันทำให้เรารู้สึกว่า ขออนุญาตนะไม่ได้ว่าอะไรนะ
อ่า
คือบางทีทำให้เราแบบไม่อยากขับไปเลยอย่างรถผมมันรถคลาสสิกอ่ะ
อ่า
คือมันขับเครื่องเดิมมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยคือเราชอบก็จริงอ่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่า
ได้
มันใช้ชีวิตประจำวันจริงๆมันค่อนข้างลำบากเลยทุกวันนี้ก็เลยจอดอย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้เลย
อ่า
แต่ถ้าว่ามันเป็นเครื่องญี่ปุ่นเงี้ย คือคุณขับไปไหนคุณก็สบายอ่ะหนึ่งแอร์เย็นแล้วก็ มันไม่พังอ่ะว่างั้นอ่ะมันไม่พัง
ใช่
ไม่ต้องดูแลเยอะเท่าไหร่เครื่องพวกนี้
อย่างน้อยๆเป็นสัก3 UZ ก็โอเคนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าดอทผมจะวางเป็น UZ แต่เป็นคันนั้นเป็น1
อืม
UZ
อย่างนี้คุณได้ขับแน่นอนอย่างเงี้ย
นะครับ
ขับได้ทุกวันนะเอาจริงๆนะใช้ชีวิตประจำวันได้
เดี๋ยววันไหนว่างๆเราจะเปิดกลุ่มพี่เบนซ์กับกลุ่มผมให้ดูกัน เปิดเยอะไม่ได้หรอกช่วงนี้เดี๋ยวเขาหาว่าโชว์ นี่ โอ้โห
คุณดูดิดูเขาวิ่งดิ วิ่งลอยเลยนะ สะพานนะดูดิ
โอ้โห
เหยียบส่งอีกดูดิคือเขานิ่งนะผมคือบอกเลยว่าเขาเซ็ตมาแล้วค่อนข้างเรียกได้ว่าดีเลยนะ ขึ้นลงคอสะพานนี้นิ่งๆเลย ชอบ โดยส่วนตัวแล้วต้องบอกเลยอย่างพี่ก๊อฟรู้อยู่แล้วผมว่าขับซ้ายไม่ค่อยเป็นหรอก
เดี๋ยวเพิ่งเห็นเบนซ์ขับซ้ายเนี่ย
แล้วมันคือมันขับง่ายอ่ะมันขับง่ายคันนี้มันขับง่าย
ต้องบอกนะเดี๋ยวหาว่าผมเตรียมหรือขี้โม้กันนะผมยังไม่เคยเห็นพี่เบนซ์ขับรถซ้ายเลยเนี่ยก็อาจจะมีบ้างแบบไปซื้อรถบางคันที่ขับกลับอย่างเงี้ย
เออ เออ จำเป็นต้องขับมันนะ
แต่มันน้อยมาก
ใช่
วันนี้รู้สึกแปลกๆ
แต่คือคันนี้ขับดีขับดีเลย เป็นขับซ้ายที่ขับง่าย
ก็ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคันไหนที่รอคอยนะครับ Mustang ปี 1965 เดี๋ยวผมจัดให้คุณผู้ชมในราคางามๆตามสไตล์
อืม
Mega Moto อยู่แล้วว่าต้องถูกกว่าที่อื่น
ใช่ฮะ
แต่ตอนนี้ขอเอาไปทำเก็บงานให้มันดีก่อน นะฮะไม่เยอะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ